พาซองลิซ่ากับประโยคปลอบประโลมแฟนบลิ้งค์น้ำตาจะไหลฉันอยากมีความสุขเพื่อตัวเองกับ ดับเบิลยู Korea ค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวบลิงทุกคนค่ะคลิปนี้แอดพาทุกคนมาดูเรื่องราวสุดจะหินใจนะคะของน้องลิซ่าแห่ง Blackpink สาวน้อยคนไทยของเราค่ะหลังจากที่น้องลิซ่าได้ขึ้นปกนิตยสาร ดับเบิลยู Korea นะคะฉบับเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม กับผู้ออกแบบไลฟ์สไตล์สุดจะเท่กับเฮดิสลีเมนนั่นเองล่ะค่ะปกนี้เฮดิสลีเมนจัดให้เซลีนครบยกเซตค่ะกับลุคสาวเท่ cool rockstar ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมจัดหนักจัดเต็มนะคะมีความเท่ครบองค์ประกอบมีความสวยเท่เก๋ไก๋นะคะสุดจะเซ็กซี่ซึ่งก็มีความมั่นใจในตัวสูงมากๆน่าค้นหาสุดๆในบทสัมภาษณ์นะคะแฟนๆก็จะได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองความคิดของลิซ่าในปัจจุบันนะคะในวัย ยี่สิบหก ปีบางส่วนของบทสัมภาษณ์นะคะลิซ่าได้มีการสัมภาษณ์กับประโยคที่ว่ากับความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ของที่สุดของลิซ่าคืออะไรลิซ่าได้บอกว่าการมีความสุขค่ะทุกวันนี้ฉันพยายามที่จะดูแลความสุขของตัวเองมากกว่าใครๆฉันตัดสินใจที่จะซื่อสัตย์ต่อความสุขของฉันเองค่ะโดยไม่ทำร้ายผู้อื่นด้วยลิซ่านะคะนิยามความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ของตนเองยกให้เป็นความสุขของตนเองนะคะมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองโดยไม่ทำร้ายผู้อื่นกับประโยคปลอบใจนะคะปลอบประโยนต่อตนเองนะคะหินใจสุดๆแฟนๆนี้ต่างก็แสดงความคิดเห็นนะคะต่างก็บอกว่าใช่ควรที่จะเป็นเราควรคิดถึงความสุขของตนเองครอบครัวและเพื่อนๆเอาล่ะสาวๆความสุขของตนเองคือสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับที่หนึ่งต่อจากนี้ใช่ลิซ่าฉันดีใจที่คุณเห็นความสุขของตนเองเป็นอันดับแรก ใช่ลิซ่าฉันดีใจที่คุณเห็นความสำคัญของตนเองลิซ่าเธอทำงานหนักและทุ่มเทเป็นระยะเวลาเจ็ดปีเพื่ออาชีพในการทำงานของเธอโดยไม่สร้างปัญหาให้กับคนอื่นใช่ลิซ่าคุณทำตัวเองให้มีความสุขทำให้ครอบครัวมีความสุขคนรอบข้างมีความสุขและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนราชินีของเรา คุณไม่ได้ทำร้ายใครคุณมีอิสระที่จะมีความสุขเราก็มีความสุขเช่นเดียวกันซุปเปอร์สตาร์ลิซ่าของฉันฉันรักเธอลิซ่าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเท่าที่คุณต้องการและอยู่กับคนที่คุณอยากจะอยู่ด้วยเธอเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งที่สุดเสมอ และใช่เลยลิซ่าความสุขคือสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับแรกของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะในบทสัมภาษณ์บางส่วนเล็กๆน้อยๆค่ะได้สัมภาษณ์กับนิตยสาร ดับเบิลยู Korea ที่แอดนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้เช่นเคยทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ